มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ในครั้งนี้ฮันเซนไม่มีแผนที่จะวิ่งหนี เขาได้รับอันดับที่1มาแล้ว ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องกังวลถึงเรื่องนั้น ตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะต้องแสดงวิชามีดให้คนอื่นได้เห็น อีซาได้สอนวิชามีดเขี้ยวดาบให้กับเขามาสักพักหนึ่งแล้ว และตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาถนัดที่สุด ตอนนี้เขาจำเป็นต้องแสดงสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเพื่อไม่ให้เธอผิดหวัง ถ้าฮันเซนทำให้เธอดีใจได้ เขาก็คาดว่าน่าจะได้รับทรัพยากรจากเธอมากขึ้น ซึ่งนั่นถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขา แฮนเซนถือมีดเขี้ยวดาบผีสิงอยู่ในมือขณะที่วิ่งเข้าไปหาไนท์แจนก็อดเขาจับไปที่ด้ามของมัน แต่ใบมีดของมันยังคงอยู่ในฝัก เขายังไม่ได้ดึงมันออกมา ได้เวลาสักที ไนท์ไจแอนท์ก็อดพูดขณะที่กวัดแกว่งมีดอย่างเต็มแรง วิชาจีโน่ของเขาถูกเรียกว่า Battle River มันเป็นวิชาจีโน่ธาตุน้ำ ซึ่งโดยปกติแล้ววิชาธาตุน้ำจะเป็นอะไรที่อ่อนโยน แต่ Battle River นั้นต่างออกไป มันเป็นวิชาจีโน่ธาตุน้ำที่แข็งกระด้าง เหมือนกับแม่น้ำที่ลงมาจากฟากฟ้า มันเป็นการฟันที่รุนแรง และนั่นก็เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เมื่อรวมกับทักษะการใช้มีดของรีเบค การโจมตีของเขาก็ทั้งรวดเร็วและรุนแรง ไม่มีใครในระดับเดียวกันที่จะสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้ แฮนเซนไม่มีแผนที่จะหนี เขาใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันเข้าไปปะทะกับอีกฝ่ายตรงๆ แฮนเซนใช้เทคนิคที่ต่างจากท่าเขี้ยวยาว นี่เป็นเทคนิคที่เปลี่ยนแปลงไปตามคู่ต่อสู้ ถ้าคู่ต่อสู้หยาบกร้าน มันก็จะหยาบกร้านมากกว่า ถ้าคู่ต่อสู้แข็งกระด้าง มันก็จะแข็งกระด้างยิ่งกว่า ไนท์ไจแอนท์ก็อดฟันออกไปอย่างหนักหน่วง ดังนั้นแฮนเซนจึงทำเหมือนกัน ไนท์ไจแอนท์ก็อดเกิดมาแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ เขามีความแข็งแกร่งอยู่ที่ดอกไม้ระดับ 500 ดอก ทั้งๆที่เป็นแค่บารอน มีน้อยคนนักที่จะสามารถต่อสู้กับเขาได้ ถึงแม้เขาจะไม่มีอาวุธระดับราชัน แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันสำคัญอะไรมากนัก เพราะยังไงตัวแฮนเซนเองก็ไม่สามารถใช้พลังของอาวุธระดับราชันได้ เคร่ง มีดเขี้ยวผีสิงและมีดของไนท์ไจแอนท์ก็อดปะทะกัน หลังจากนั้นมีดของไนท์ไจแอนท์ก็อดก็แตกกระจายเป็นเศษเล็กเศษน้อย มีดเขี้ยวผีสิงไม่ได้หยุดแค่นั้น มันยังคงพุ่งเข้าไปหาไนท์ไจแอนท์ก็อดเมื่อมันอยู่ห่างจากหัวของไนท์ไจแอนท์ก็อดไปประมาณ1นิ้ว มีดก็หยุดนิ่งไป ดวงตาของไนท์ไจแอนท์ก็อดเบิกกว้าง เหงื่อไหลลงมาระหว่างคิ้วของเขา เขาไม่กล้าจะเคลื่อนไหวแม้แต่นิดเดียว แฮนเซนยิ้ม เขาดึงมีดของตัวเองกลับมาและเดินผ่านไนท์ไจแอนท์ก็อดไป เจ้าชนะเพราะว่าเจ้ามีอาวุธระดับราชัน ข้าจะสู้กับเจ้าเอง บารอนคนหนึ่งก้าวออกมา เขาเคลื่อนไหวราวกับผีและพยายามที่จะโจมตีใส่ฮันเซนด้วยมีดของเขา แต่วินาทีต่อมามีดของเขาก็แตกกระจาย หลังจากนั้นบารอนหลายคนก็เข้ามาหาฮันเซนพร้อมๆกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีดเขี้ยวผีสิงถูกฟันออกไป มันก็จะมีเสียงแตกกระจายของโลหะดังขึ้นมา ไม่มีอาวุธไหนที่สามารถทนต่อการฟันของมีดเล่มนั้นได้ วิชามีดเขี้ยวดาบนั้นทรงพลังจริงๆ ชายรูปงามเอ่ยขึ้นมา ชายหัววัวพูด เขาเป็นคนที่แข็งแกร่ง แฮนเซนกวัดแกว่งมีดโดยไร้ซึ่งความกลัว ถ้าบารอนคนไหนเข้ามาใกล้แฮนเซนก็จะทำลายอาวุธของพวกเขา แต่แฮนเซนไม่ได้ฆ่า เขาเพียงแค่ทำมีดของอีกฝ่ายหักเท่านั้น เหล่าบารอนไม่สามารถหยุดแฮนเซนไว้ได้ และไม่นานไวคาวคนหนึ่งก็พยายามจะเข้ามาขวางแฮนเซนเอาไว้ มีดของไวคาวคนนั้นเป็นเหมือนกับเงามีด ใบมีดกลายเป็นเหมือนกับตะข่ายแห่งเงามีดที่โจมตีใส่แฮนเซน นี่เป็นวิชาของรีเบสที่รู้จักกันในชื่อ Moon Shadow Slash แฮนเซนยังคงเดินต่อไปข้างหน้า เขาใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันเข้าไปหาไวคาวคนนั้น ไวคาวตกใจกับความกล้าของแฮนเซน เพราะตอนนี้แฮนเซนกำลังเดินเข้าไปในตำแหน่งที่มีดจริงของเขาถูกฟันออกไป ตะข่ายแห่งเงามีดเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา มันไม่ใช่มีดที่แท้จริงของเขา มันสายเกินไปแล้วที่เขาจะดึงมีดกลับ ดังนั้นไวคาวจึงตัดสินใจฟันเข้าใส่แฮนเซนต่อไป ใบมีดส่วนใหญ่ของไวคาวกระเด็นออกไป นี่ไม่ใช่เพราะว่ามีดเขี้ยวผีสิงคมหรือแข็งแรงแต่อย่างใด Moon Shadow Slash นั้นยึดแนวคิดจากการฟันที่หนักหน่วง รีเบสหลายคนจึงใช้เทคนิคนี้ มันขึ้นชื่อในด้านการทำลายมีดที่มีชื่อเสียงอาวุธระดับราชันมากมายถูกฟันจนหักด้วยเทคนิคนี้ เมื่อเห็นว่าไวคาวคนนั้นไม่สามารถหยุดแฮนเซนเอาไว้ได้ ไวคาวคนอื่นๆก็ก้าวเข้ามาขวางทางแฮนเซนเอาไว้ พวกเขากลัวว่าแฮนเซนจะวิ่งหนีไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แฮนเซนไม่ได้มีแผนที่จะวิ่งหนี ตอนนี้มันถึงเวลาที่จะแสดงฝีมือ ยิ่งเขาแสดงฝีมือได้ดีมากเท่าไหร่ ทรัพยากรที่อีซายินดีจะมอบให้เขาก็อาจจะมากขึ้นเท่านั้น นี่ถือเป็นโอกาสดีสำหรับเขา แฮนเซนใช้มีดของเขาต่อสู้กับขุนนางมากมาย เหล่าบารอนได้หยุดมือไปแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่ไวขาวเท่านั้นที่กำลังต่อสู้กับเขา แต่ถึงอย่างนั้นแฮนเซนก็ไม่ได้ใช้กายหยกระดับไวขาว เขายังคงใช้ร่างกายระดับบารอนในการต่อสู้ และเขาก็ไม่ได้ใช้ความเร็วจากรองเท้าเขี้ยวกระต่ายช่วยด้วยเช่นกัน เขาพึ่งพาแค่มีดเขี้ยวผีสิงเท่านั้นในการต่อสู้กับพวกไวคาว ดูเหมือนว่าราชินีแห่งมีดจะรับเขาเป็นลูกศิษย์มาเป็นเวลานานแล้ว ใครจะรู้ว่านางแอบฝึกเขามานานแค่ไหน มันอาจจะต้องใช้เวลาเป็น10 กว่าปีที่เขาจะมาถึงระดับนี้ได้ ราชาไนท์ริเวอร์พูด อีซากำลังตกตะลึง แฮนเซนเพิ่งมาเป็นลูกศิษย์ของเธอได้ไม่กี่เดือน และเธอก็ไม่ได้สอนให้เขามาเป็นเวลานานอะไรเลย วิชาล่าสุดที่เขาได้เรียนรู้จากเธอก็คือ 8 วันก่อน มันเป็นอะไรที่น่าตกใจที่แฮนเซนสามารถใช้วิชามีดเขี้ยวดาบได้อย่างเชี่ยวชาญ นี่เขาเป็นปรมาจารย์แห่งมีดหรือยังไงกัน อีซามีสีหน้าที่ซับซ้อน ความสามารถของแฮนเซนทำให้เธอประหลาดใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในฐานะอาจารย์เธอถือว่าโชคดีมากที่ได้ลูกศิษย์แบบนั้นมา เธอรับเขามาเป็นลูกศิษย์เพราะการเดิมพัน แต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าการได้เขามาเป็นลูกศิษย์นั้นไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลย ข้าควรจะคาดหวังกับเขามากกว่านี้หรือเปล่า อีซ่าสงสัย แต่เมื่อไรที่เธอคิดถึงวิชาเรื่องราวของยิน เธอก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมา ถึงเขาจะเชี่ยวชาญวิชามีดเขี้ยวดาบ แต่เขาไม่ใช่ชาวรีเบส มันยากที่เขาจะใช้พลังเขี้ยวได้ ดังนั้นถึงแม้เขาจะเชี่ยวชาญมัน มันก็คงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดาย ราชากงล้อจันทรารู้สึกเสียดาย เมื่อเห็นว่าพวกไวเขาไม่สามารถหยุดแฮนเซนเอาไว้ได้ ชายรูปงามก็ตัดสินใจ teleport ไปตรงหน้าแฮนเซน มีดกระดูกของเขาถูกหลอมขึ้นมาจากกระดูกของมังกร เขาใช้มันฟันเข้าใส่แฮนเซน นี่มันเกินไปแล้ว ทำไมเกาจีถึงได้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วย ต่อสู้กับบารอนเนี่ยนะ นี่มันอะไรกัน ชายแก่ดูไม่ค่อยพอใจเมื่อเห็นชายรูปงามเข้าไปต่อสู้ด้วย แต่ทว่าเมื่อคนทั่วๆไปเห็นอย่างนั้น พวกเขาไม่ได้รังเกียจอะไร ความจริงแล้วพวกเขาค่อนข้างตื่นเต้นที่จะได้เห็นชายรูปงามต่อสู้ เกาจีจะลงมือด้วยตนเอง ด้วยท่ามังกรโหยหวนของเขา มันจะต้องทำให้หันเซินตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน <laughs> มันเป็นเรื่องที่ดีที่จะบดขยี้ชื่อเสียงของคนนอกซะตอนนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เทศกาลเทพจันทราจะกลายเป็นงานเปิดตัวของเขาไป ราชินีแห่งมีดสายตาหลักแหลม ลูกศิษย์ที่นางเลือกแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งโชคและพรสวรรค์ของเขาต่างก็ดีมาก แน่นอนอยู่แล้ว มันฟังดูเหมือนกับว่าพวกเจ้าคิดว่านางจะเลือกเขามาเพียงเพราะเขาหน้าตาดี มันก็จริงที่หน้าตาของเขาก็ไม่ได้แย่อะไร แต่เมื่อเทียบกับพวกเราเขาก็แค่กลางๆเท่านั้น มันมีชายชาวรีเบสมากมายที่หล่อยิ่งกว่าเขา ถึงแม้เขาจะแพ้กับเกาจีมันก็ไม่เป็นไร เขาทำได้ดีมากๆแล้ว ขณะที่ขุนนางและสามัญชนพูดคุยกันอยู่ อีซา ราชากงล้อจันทราและราชาไนท์ริเวอร์ก็กำลังตกอยู่ในความตะลึง มังกรโหยหวนของเขาเป็นอะไรที่น่าตกใจ มันสามารถทำให้ไวคาวแข็งทื่ออยู่กับที่ได้ แต่แฮนเซนดูเหมือนจะไม่ได้รับผลอะไร เขายังถือมีดอยู่ในมือ และในจังหวะที่มีดของอีกฝ่ายกำลังถูกตัวเขา เขาก็ใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันออกไป เมื่อมีดเขี้ยวผีสิงกำลังจะเฉือนคอของเกาจี แต่เอิร์ธยังไงก็ยังเป็นเอิร์ธ ความเร็วและปฏิกิริยาของเขาเร็วเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเข้าใจ แสงของมังกรเขี้ยวปรากฏขึ้นมาอย่างรวดเร็วและกลืนร่างของเกาจีเข้าไป เคร่ง มีเขี้ยวผีสิงฟันถูกเงาของมังกรเขียว แต่ไม่สามารถทำลายเงาของมังกรนั้นได้ แต่ฮันเซนไม่ได้ดึงมีดกลับทันที เขาใช้มีดเพื่อปลดปล่อยควันสีม่วงออกมา ขณะที่อยู่ติดกับเงาของมังกรเขียว เกาจีขมวดคิ้ว เขาใช้พลังเงามังกรเขียวเพื่อจะสลัดฮันเซนให้หลุดออก แสงจันทร์ของแนโรมูนเป็นเหมือนกับสายน้ำ แสงจันทร์ส่องลงมาบนร่างของฮันเซนทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ว้าว แสงจันทร์กำลังเสริมพลังให้กับเขา นั่นคือพรของเทพจันทราอย่างนั้นเหรอ มันต้องใช่แน่ๆ เจ้าไม่ได้ยินที่เทพจันทราบอกหรือยังไงว่าฮันเซนคือบุตรแห่งจันทรา ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่มีพระจันทร์ เขาจะได้รับการเสริมพลังจากมัน นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว มันเสริมพลังให้มากจนทำให้บารอนคนหนึ่งต่อสู้กับเอิร์ธได้เลยอย่างนั้นเหรอ นี่มันยากจะเชื่อได้ ยังไงก็ตาม มันเห็นได้ชัดว่าแสงจันทร์กำลังมอบพลังให้กับเขา ที่นี่คือแนโรมูนที่เป็นศูนย์รวมของดวงจันทร์จำนวนมาก พลังที่หานเซินได้รับจึงเป็นอะไรที่แข็งแกร่ง นั่นหมายความว่าแนโรมูนกลายเป็นดินแดนของหานเซินอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ได้รับสมญานามว่าบุตรแห่งจันทรา สีหน้าของเกาจีดูมืดมน เขาไม่สามารถสลัดหานเซินหลุดไปได้ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเป็นฝ่ายบุกและฟันเข้าใส่คู่ต่อสู้ มีดของเขานำพาแสงมังกรเขียวและกระดูกมังกร หานเซินไม่คิดว่าสมญานามนี้จะมีความสำคัญถึงขนาดนั้น พลังของแสงจันทร์มากมายมหาศาลมันมากถึงขนาดที่ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับเอิร์ธได้ หานเซินเลือกที่จะไม่ถอย เขาใช้ท่าฟันต่อฟันปะทะเข้ากับแสงมังกรเขียวแบบตรงๆ มีดเขี้ยวผีสิงปะทะเข้ากับมีดมังกรเขียว และป้องกันมีดมังกรเขียวเอาไว้ได้สำเร็จ พวกเขาทั้งคู่ปักหลักอยู่ตรงนั้นขณะที่มีดทั้งสองฟันเข้าปะทะกันและกันอย่างต่อเนื่อง รอยร้าวปรากฏขึ้นบนมีดมังกรเขียวมันทำให้เงามังกรเขียวเริ่มที่จะดูเหมือนกระจกที่แตกร้าว เคร่ง มีดเขี้ยวผีสิงและมีดสีเขียวปะทะกันอีกครั้ง เกาจีจำเป็นต้องดึงมีดกลับไปอย่างไม่เต็มใจ พลังของเขาน้อยกว่าพลังของฮันเซนที่ถูกเสริมด้วยแสงจันทร์ เกาจีต้องการจะต่อสู้แต่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเห็นมีดของตนเอง มีดเขี้ยวผีสิงได้ทำให้มีดมังกรเขียวของเกาจีแตกร้าว และไม่นานรอยร้าวก็เริ่มแพร่กระจาย นี่มัน อีซามีดวงตาที่เบิกกว้างขณะที่จ้องไปยังรอยร้าวที่กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนมีดของเกาจี อีซา ราชากงล้อจันทราและราชาไนริเวอร์ที่รู้เกี่ยวกับพลังเขี้ยวไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น ไม่มีทาง ราชาไนริเวอร์ดูตกใจเขาไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้นอกจากจ้องไปที่มีดของเกาจี เกาจีกวัดแกว่งมีดของเขาอีกครั้ง แต่เมื่อเขาใส่พลังเข้าไปในมีด มันก็มีเสียงดังขึ้นมา จากนั้นมีดก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ พลังเขี้ยว ทุกคนมีคำสองคำผุดขึ้นมาในหัว แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยากที่จะเชื่อได้ว่ามันเป็นความจริง มันเป็นวิชาจีโน่ที่แข็งแกร่งที่สุดของรีเบส ซึ่งน้อยคนนักจะสามารถฝึกมันได้ แม้แต่ในหมู่ชาวรีเบสเองก็ตาม แต่ตอนนี้คนนอกคนหนึ่งใช้พลังเขี้ยวเอาชนะชาวรีเบสได้ในการต่อสู้ ชาวรีเบสไม่สามารถเชื่อได้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทุกคนรู้ว่าราชินีแห่งมีดเชี่ยวชาญในวิชามีดเขี้ยวดาบ และทุกคนก็รู้ว่าแฮนเซนเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของเธอ ทุกคนรู้ว่าแฮนเซนได้ฝึกวิชามีดเขี้ยวดาบ แต่ไม่มีใครคิดว่าแฮนเซนจะสามารถใช้พลังเขี้ยวได้ ในเผ่าพันธุ์รีเบสคนที่สามารถใช้พลังเขี้ยวได้จะถูกยกย่องให้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สุดของเผ่า ตอนนี้เกียรติศักดิ์และความภาคภูมิของพวกเขาถูกบดขยี้โดยแฮนเซน ไม่แปลกใจเลยที่ราชินีแห่งมีดจะรับเขามาเป็นลูกศิษย์ นางไม่ได้รับเขามาเล่นๆ ราชาไนท์ริเวอร์ดูตกใจ คนนอกคนหนึ่งใช้พลังเขี้ยวได้ และคนคนนั้นยังเป็นลูกศิษย์ของราชินีแห่งมีด นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือร้ายต่อแนโรมูนกันแน่ ราชากงล้อจันทราเองก็ตกใจเช่นเดียวกัน แต่คนที่กำลังตกใจมากที่สุดก็คืออีซา เขาฝึกพลังเขี้ยวได้ยังไง จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ